นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ่อปลาสลิดของคุณจรัญแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากและมีหลายบ่อมากเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะพาไปสัมภาษณ์คุณจรัญเนี่ย จะเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆทางเข้าบ่อปลาแล้วกันนะครับ ส่วนช่วง เบอร์ติดต่อนะครับ ผมจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปตอนสัมภาษณ์เสร็จนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับ พี่ชื่ออะไร
จรัญครับจรัญแสงวัดครับ
ตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณพี่จรัญกันนะครับ ซึ่งผมมีมาสองคำถามครับ
ครับผม
คำถามแรกผมอยากรู้ว่าพี่จรัญนั้นเลี้ยง ปลาเริ่มเลี้ยงปลาสลิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่
คือจริงๆแล้วก็เลี้ยงมาประมาณ ไม่น้อยกว่า35 ปีแล้วครับ
5 ปี
ครับผมก็ทำมาตลอดนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็น พื้นที่ดั้งเดิมสองเนี่ย ทำในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวมาตลอดทีเนี้ยด้วยปัจจัย การทำข้าวเนี่ยมันสู้นกสู้หนูไม่ไหวก็เลยมาแปลง เป็นทำบ่อปลาสลิดครับผม
ส่วนอีกหนึ่งคำถามนะครับเป็นคำถามสุดท้าย การเลี้ยงปลาสลิดเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้าง
คืออุปสรรคการเลี้ยงปลาสลิดปัจจุบันเนี่ยหนึ่ง มันค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากหมายถึงน้ำเป็นปัจจัยสำคัญน้ำเนี่ยมัน ไม่ค่อยสะอาดสองมันต้องมาบำบัดสามมันต้องเทสก่อนว่าน้ำที่เราจะเอาเข้ามาบ่อพักน้ำแล้วมาบำบัดแล้วเนี่ยมันมี ค่าของสารเคมีที่ปนเปื้อนมาเนี่ยมันมีเยอะไหมแต่ถ้ามีเยอะมันต้องบำบัดนานแล้วก็ต้องมีตัวเทสตัวจับตัววัดว่ามันปลอดภัยแก่สัตว์น้ำแล้วเราถึงจะเอาไปเลี้ยงตรงนี้แล้วก็ ปลา พันธุ์ปลาเนี่ย เราต้องคัดสายพันธุ์เองถ้าเราไปเลี้ยงเราไปซื้อเขาเนี่ยมันไม่ค่อยโต สองเขาไม่ค่อยคัดสายพันธุ์ให้กับเราแต่เราอาจจะต้องพิถีพิถันหน่อยนึงแล้วก็คัดสายพันธุ์หน่อยนึงจะปล่อยแม่หรือจะปล่อยลูกปลาก็ดีเนี่ยเราจะต้องเน้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราจะเอามาเลี้ยงเพราะเราเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงปีหนึ่ง มันถึงจะจับได้แต่ระหว่างที่เราเลี้ยงเนี่ย เพื่อให้ผลพลอยได้ตังเนี่ยเราก็อาจจะปล่อยกุ้งกุลาดำ ให้เข้าไประหว่างเลี้ยงด้วยกุ้งกุลาดำเนี่ยเราก็เลี้ยง กรณี5 ไร่เนี่ยเราปล่อย100,000 100,000มันก็ประมาณอายุประมาณ3 เดือนครึ่ง4 เดือนเนี่ยเราก็ดักขายได้แล้ว ไอ้ดักไอ้โง่อะเป็นแบบไอ้
ยาวๆใช่ไหม
ยาวๆอย่างนั้นอ่ะตรงเนี้ยมันก็ดักขายได้เช้าเราก็ได้ประมาณ 2-3 หมื่นบาทอะไรเงี้ย 100,000เนี่ย ถ้าเลี้ยงกับปลาสลิดเนี่ยมันจะได้ประมาณ 80,000 บาท เอ้ย 80,000 ตัวเอาตัวละบาท
ตัวละบาท
100,000เนี่ยแล้วเราพอระหว่างเราจับแล้วมันเริ่มบางดักแล้วมันเริ่มบางเราก็ปล่อยใหม่ต่อไปปล่อยเพราะว่าปีหนึ่งมันมี12 เดือนอายุของกุ้งเนี่ย มันประมาณ4 เดือน4 3 12เราก็ปล่อย3 ครั้ง 300,000 300,000เนี่ยเราตี8 3 24ได้ทุนมาหมุนเวียนแล้วในกิจกรรมเราเนี่ย 240,000 บาท ไอ้ตรงนี้เราก็อาจจะไปซื้ออาหารซื้อ เพิ่มเติมเพื่อเอามาให้กับปลาสลิดด้วยแล้วเราก็ให้กุ้งด้วยไอ้ตรงนี้มันก็เลยเป็นบริหารจัดการได้ง่ายแล้วก็เรามีทุนหมุนเวียนไม่ต้องไปกู้ยืมใคร แล้วได้เหลือเยอะเหลือเยอะด้วยเหลือค่อนข้างเยอะแต่เราเองเนี่ยเราก็ทำให้เกษตรกรแต่ละกลุ่มเพราะเราอยู่ในสหกรณ์การเกษตรบางบ่อเนี่ยเราก็ได้ present แล้วก็ทำกราฟโชว์ให้กับ เปรียบเทียบกับที่เลี้ยงกับปลานิล แล้วหันมาเลี้ยงปลาสลิดกับกุ้งขาวหรือกุ้งกุลาดำก็ได้กุ้งกุลาดำเนี่ยมันเป็นกุ้งที่ทนทานทายาทแต่กุ้งขาวเนี่ยตายง่าย ควบคุมยากไอ้ตรงนี้ผมก็เลยเป็นตัวที่ present แล้วก็เผยแพร่ให้กับเกษตรกรทั่วไปได้รับรู้รับทราบตรงนี้มันก็กลายเป็น เราก็อาจจะรับซื้อด้วย สมมตินายทำผมก็รับซื้อนาย10 ตัวโลเนี่ยอย่างน้อยๆเราให้60 บาทเพื่อเราเอามาทำเค็ม ถ้า มา7-8 ตัวเราก็อาจจะให้7-80อะไรก็ว่าไปตรงนี้เราก็ต้องการันตีให้กับเกษตรกรด้วยเพื่อ การปลูกฝังให้เราให้เขาทำแล้วเราก็ซื้อเขาโดยที่ การันตีราคาให้กับเกษตรกรตรงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่เรามีลูกค้าเพิ่มขึ้นแล้วก็เกษตรกรได้ทำต่อเนื่องด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แล้วตอนนี้นะครับ รายการของเราก็จบก็หมดเวลาลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ